อาจารย์วันนอร์นะครับ เรียนพี่วีที่เรียกว่าพี่วีเพราะอะไรครับพี่วีอยู่กองปราบผมอยู่นครบาลสมัยพี่วีเป็นสารวัตรนะครับก็รู้จักพี่วีมาสักยี่สิบกว่าปีแล้วครับท่านครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณนะครับทางพรรคประชาชาตินะครับท่านครับท่านเตรียมพร้อมได้ดีมาก ไม่ใช่เฉพาะตัวท่านเองครับท่านช่วยกกตด้วยครับท่านครับเพราะเรื่องต่างๆมันจะน้อยลงเพราะเรารู้กฎกติกาผมก็เลยตั้งหัวข้อ Do and Don't นี่แหละครับจดจำให้เข้าใจการเลือกตั้งสสแบบไม่มีกติกา Do and Don't นี่มาจากสถาบันพระปกเกล้าได้เชิญผมไปออกรายการตอนเลือกตั้งอบจ ก็รู้คือให้รู้กติกาครับท่านครับนะฮะยิ่งเป็นของใหม่นะท่านอาจารย์นะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบวันอันตราย นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันอันตรายครับท่านครับมันเป็นของใหม่ครับการเคลื่อนไหวของฝั่งการเมืองก็อาจจะปรับตัวไม่ค่อยทันครับท่านครับพอออกกติกาไปต่างๆนะท่านฮะแล้วก็ feedback กลับมาครับแต่ดีครับ ถ้ากกตไม่ทำไว้ท่านฮะ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเป๋แน่นอนครับคือจะไปซ้ายไปขวาเดี๋ยวก็นำไปสู่การร้องเรียนอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเอกสารที่ผมส่งให้ทางพรรคนะครับท่านครับถ้าท่านมีปัญหาอะไรตอนท้ายท่านจดคำถามตอบทุกคำถามครับท่านครับนะฮะตอบทุกคำถามผมเชื่อว่า ใน โอกาสที่จะมีการเลือกตั้งนะครับผมย้ำนะครับท่านครับกรณีครบวาระของอายุสภา แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางก็ว่ากันไปนะอาจารย์เนาะนะครับเพราะเหตุการณ์คาดหมายเราไม่รู้แล้วครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างแต่เท่าที่ทราบมาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวท่านครับ ชื่อร้อยตำรวจเอกมนูญวิเชียรนิตนะครับตำแหน่งปัจจุบัน ขออนุญาตถอดแมสนะท่านนะ ผู้อำนวยการสำนักสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัยสามนะท่านนะ ก็คงไม่ต้องถามว่าอาชีพเดิมคืออะไรก็รับราชการตำรวจอยู่สิบห้าปีมาอยู่กกตตั้งแต่กกตชุดแรก ย่างเข้าปีที่ยี่สิบสองครับท่านครับนะครับ มาช่วยงานกกตก็อยู่ในส่วนสืบสวนมาตลอดเป็นพนักงานสอบสวนในนครบาลก็ทำหน้าที่สอบสวนนะครับทำหน้าที่เดียวร่วมยี่สิบแปดปีนะครับก็ประสบการณ์ก็คือทั้ง การเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งการเลือกตั้งระดับชาตินะครับก็เดินสายบรรยายให้ให้ความรู้แก่ผู้สมัครแก่ผู้สนใจจะลงสมัครนะครับเมื่อก่อนเลือกตั้งปีหกสองผมกับทีมท่านอาจารย์วันนอร์ครับน่าจะสี่ภาคนะท่านอาจารย์เนาะที่ไปด้วยกันครับท่านครับของพรรคประชาชาตินะครับตั้งแต่ก่อนระเบียบหาเสียงของกกตออกนะครับทางพรรคประชาชาติก็เตรียมพร้อมนะครับก็อยู่กกตมายี่สิบสองปีแล้วครับนะฮะ ท่านทั้งหลายครับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านมีพระราชดำรัสตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมสามสามท่านบอกว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำเฉพาะหน้าที่นั้นเพราะว่าถ้าคนใดทำหน้าที่เฉพาะของตัวโดยไม่มองไม่แลคนอื่นงานดำเนินไปไม่ได้เพราะเห็นว่างานทุกงานจะต้องพาดพิงกันเกี่ยวโยงกันฉะนั้นแต่ละคนจะต้องมีความรู้ถึงงานของผู้อื่นและช่วยกันทำวันนี้พรรคประชาชาติได้ทำแล้วครับ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับท่านก็มีหน้าที่ฝ่ายการเมืองกกตก็มีหน้าที่สรรหาคนเข้าไปทำหน้าที่เป็นนักการเมืองนะครับเป็นนักการเมืองนะครับถ้าทุกคนต่างมีหน้าที่และทำหน้าที่โดยสุจริตนะครับบ้านเมืองเราไม่มีปัญหานะครับการเลือกตั้งที่สวยงามเท่านั้น การเลือกตั้งที่สวยงามเท่านั้นนะครับ ประเทศถึงจะสงบประชาชนถึงจะมีความสุขผมย้ำนะครับการเลือกตั้งที่สวยงาม แต่ที่ผ่านมาพี่วีครับมันสวยงามหรือเปล่า กระแสกระแสกับกระสุนอันไหนมีมีมีพลังมากกว่านะพี่ ก็กราบเรียนด้วยความเคารพผมอยู่กกตมายี่สิบสองปีแล้วนะไม่มีการเลือกตั้งครั้งใดที่ไม่มีการกล่าวหาว่าไม่มีการซื้อเสียงครับแต่มันจับยากครับท่านครับผมเองเป็นนักสืบครับ จะตามจับแต่ละคดีท่านเอาเลือกตั้งวันนี้รู้ผลคะแนนเสร็จวันพรุ่งนี้มาร้องครับเอาวันเมื่อรืนนี้พาพยานปากเดิมมาหาเราแล้วครับท่านครับมากลับคำให้การครับเอาทำไมล่ะครับเมื่อวานมันจ้างผมมาให้การครับ ก็เป็นอยู่อย่างนี้ครับเมืองไทยเราก็อยากจะเล่าท่านทั้งหลายฟังเชื่อว่าพรรคประชาชาติไม่เกิดกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นครับท่านครับเพราะเมื่อเลือกตั้งหกสองพรรคประชาชาติถูกกล่าวหาแทบไม่มีเลย เพราะอะไรครับท่านทั้งหลายอยู่ในกฎกติกาไงแต่มักจะถูกเอาเปรียบหรือเปล่าครับพี่วี <laughs> ใช่ไหมครับเหมือนขับรถผ่าไฟแดงครับไฟเหลืองไฟเหลืองไฟเหลืองรีบไปใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเลือกตั้งที่สวยงามเท่านั้นนะครับประเทศชาติถึงจะสงบประชาชนถึงจะมีความสุขผมฝันนะครับปีนี้เพิ่งเต็มห้าสิบห้าไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว ฝันครับท่านครับว่าเมื่อไหร่มันจะเหตุเกิดเหตุการณ์ว่าการเลือกตั้งที่สวยงามทุกคนเคารพกติกา นะครับ หัวข้อที่จะนำกราบเรียนท่านอันนี้ผมอาจจะไปเร็วๆบทบาทของกกตนะครับก็อยากให้ท่านทั้งหลายทราบนะครับอย่าไปใช้บริการเมื่อสักครู่ท่านอาจารย์วันนอร์ก็นำเรียนว่าโทษมันแรงครับท่านครับแค่ลงสมัครแล้วนะครับ แล้วกกตไปเพิกถอนสมัครสิทธิสมัครภายหลังครับท่านครับโทษเท่ากับการซื้อเสียงครับท่านครับจำคุกหนึ่งถึงยี่สิบปีปรับ สองหมื่น ถึง น่าจะสี่แสนมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งอีกยี่สิบปีครับท่านครับ นะฮะเพิกถอนสิทธิสมัครอีกยี่สิบปีนะครับประเด็นที่สองครับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามอันนี้ต้องทราบครับท่านครับ การเลือกตั้งเมื่อปีหกสองหลายคนตกม้าตายเป็นสสในสภาแล้วถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช่ไหมครับว่าเข้าสู่ตำแหน่งเพราะขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม เป็นสสนะครับปากกล้าด้วย ตั้งแต่คดีปีสองแปดนั่นผมเห็นเอกสารนะท่านเป็นสสอยู่ดีๆศาลวินิจฉัยครับท่านครับนะฮะ สามครับการหาเสียงเลือกตั้งและค่าใช้จ่ายอันนี้ที่ท่านอาจารย์มนอนำเรียนเมื่อสักครู่ครับเอ๊ะมันหาเสียงยังไงที่จะไม่ผิดกฎหมายครับ เพื่อนผมเองเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเฮ้ยกูจะซื้อเสียงเรื่องของมึงแต่มึงอย่าให้เขาจับได้ ก็ต้องคุยกันตรงๆอย่างนี้เพราะมันอยากเป็นครับท่านครับ ไม่มีนักการเมืองคนไหนนะครับลงสมัครรับเลือกตั้งอย่าเลือกผมนะครับผมอยากแพ้ไม่มีหรอกครับท่านครับมีแต่อยากเป็นทั้งนั้นแหละใช่ไหมฮะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายบทบัญญัติที่เป็นความผิดและโทษครับอันนี้อยากจะกราบเรียนนะครับว่าผู้สมัครต้องรู้ รวมทั้งถ้ารู้คนอื่นกระทำผิดจะร้องมันยังไงผมยกผมเขียนตัวอย่างคำร้องไว้ให้ไม่ทราบว่าทางพรรคแจกหรือยังน่าจะแจกแล้วนะครับนะฮะ ปรัชญานะครับว่าด้วยคนกับระบบนะครับมีคนกล่าวไว้ครับเพราะคนต้องมาก่อนระบบ นะฮะคนดีระบบดีนั้นดีแน่ท่านฮะ ถ้าคนดีระบบแย่ก็ต้องแก้ไขนะฮะ คนแย่ระบบดีไม่ช้าก็ไปครับคนดีอยู่นะครับระบบมันแย่ต้องแก้ไขก็คือนานๆระบบที่ตั้งไว้ อาจจะไม่ทันยุคทันสมัยนะครับก็ต้องแก้ไขระบบแต่ถ้าคนแย่นะครับระบบยังดีอยู่ไม่ช้าก็ไปครับท่านครับ ถ้าคนแย่ระบบแย่บรรลัยแน่นอนบ้านเราเมืองเรามีปัญหาที่คนหรือระบบครับท่าน มีปัญหาทีนึงหรือระบบ เราจะทำตามสัญญาคอเวลาอีกไม่นานครับแปดปีแล้วครับ เมื่อปีสี่เก้านะครับ วันที่สิบแปดผมขับรถไปรับคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็วันที่เย็นมานอนตื่นเช้ามาแต่งกายจะมาทำงานครับพี่วีครับทีวีจอดำละครับสิบเก้ากันยาปีสี่เก้า โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งอ้าวเอาแล้ว <laughs> และมีท่านใดกล้ายืนยันนะครับมันจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นอีกครับ นะครับพวกผมเองรัฐประหารครั้งใดนะครับกกตตุ้มๆต่ำๆครับเพราะมันไปตามรัฐธรรมนูญครับมันเป็นเป็นกฎหมายประกอบสำนักงานอยู่ในกฎหมายประกอบนะครับถ้าเขาไม่ประกาศกลับมาครับก็คือตกงานชั่วนิรันดร์นะฮะ ความหมายของการเมืองนะครับก็คือการจัดการกระทำให้คนที่อยู่กันมากๆอยู่กัน ด้วยสันติสุขด้วยความสงบสุขอย่างแท้จริง นะครับ ด้วยความสงบสุขนะครับคือการเมือง นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าการเมืองบริสุทธิ์ นะครับการเมืองบริสุทธิ์ครับอาจารย์พุทธทาสเขียนไว้ในหนังสือธรรมะกับการเมืองแต่บ้านเราเมืองเรานะครับตั้งแต่ผมเกิดมาท่านปีนี้ย่างห้าสิบหกแล้วบ้านเรามันเป็นหรือเปล่าครับเป็นการเมืองบริสุทธิ์หรือเปล่า นะครับผมเองเป็นคนชอบนะครับทำงานเพื่อสาธารณะ นะครับเมื่อวานนี้ทราบว่าสำนักงานที่ดินกทมบางเขนได้จดทะเบียนและเป็นประธานนิติบุคคลครับท่านครับสมัยที่สองละเห็นไหมเป็นประธานสหกรณ์ก็เคยเป็นมาแล้วบริหารเงินเป็นพันล้าน นะครับอีกสี่ปีกว่าครับก็จะเป็นบำนาญแล้วครับ มันไปตามยุคตามสมัยของมันเนาะแต่อย่างไรก็ตามครับในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นถ้าครบวาระก็ตามโรดแมปของกกตครับที่ออกสื่อออกตามทีวีนั่นแหละครับคือเราเราเตรียมการแล้วก็คือเจ็ดพฤษภา ถ้าอายุสภาครบนะครับถ้าไม่มีอุบัติเหตุเสียก่อนนะฮะ กฎเกณฑ์อันเป็นความชอบธรรมของอำนาจครับ ไทยเองเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับท่านทั้งหลายก็ทราบนะครับตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมาบอกว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขใช่ไหมครับ ประการแรกครับอำนาจต้องได้มาโดยชอบธรรมครับ เราผ่านการเลือกตั้งการเลือกตั้งต้องสุจริตและเที่ยงธรรมทุกคนเคารพกติกา นะครับแต่ที่มันมีปัญหาก็คือว่าจ้องจะเอารัดเอาเปรียบ ขอกราบเรียนท่านอาจารย์เมื่อสักครู่นะครับอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่า ทำยังไงก็ได้ครับถ้าท่านอยากชนะเลือกตั้งครับทำให้บัตรในหีบเป็นกาคะแนนลงให้ท่านนะครับ ถ้ากาให้คนอื่นท่านไม่ชนะนะครับ <laughs> แต่วิธีการ วิธีการก่อนที่จะให้บัตรในหีบบัตรเลือกตั้งเป็นคะแนนของท่านมันต้องใช้ทั้งกลยุทธ์ใช่ไหมฮะทั้งกลและวิธี แต่อย่างไรก็ตามต้องขอย้ำว่าอย่าฝ่าฝืนกฎหมายนะครับถ้ามันจำเป็นที่จะฝ่าฝืนก็อย่าให้เขาจับได้แล้วกันก็ได้ครับ นะฮะ สองครับมีเป้าหมายอันชอบธรรมครับประชาชนกินอิ่มกับนอนอุ่นใช่ไหมฮะฝั่งการเมืองเข้าไปในสภาเป็นอะไรครับฝั่งสภาฝั่งสสก็คืออำนาจนิติบัญญัติใช่ไหมครับฝั่งรัฐบาลก็คือบริหารนะครับ และประการสุดท้ายครับวิธีการใช้อำนาจต้องชอบธรรมก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์สาธารณะไม่ใช่วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง นะครับนี่แหละครับคือกฎเกณฑ์อันเป็นความชอบธรรมนะครับ ทีนี้มาดูบทบาทของกกตในการควบคุมการเลือกตั้งนะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งมีใครบ้างครับท่านครับ คนแรกครับในการเลือกตั้งสสแล้วฝั่งกรรมการก็ได้แก่กกตคือกกตกลางเจ็ดท่าน สองครับผู้ตรวจการเลือกตั้งอันนี้มาแทนกกตจังหวัด ปัจจุบันไม่มีกกตจังหวัดนะครับตั้งแต่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กกตจังหวัดหายไป นะครับลองของใหม่มาใช้ผู้ตรวจการเลือกตั้ง ซึ่งส่วนมากแล้วก็ได้ข้าราชการบำนาญมาทำงานครับเอาข้าราชการบำนาญไปหาข่าวพี่วีมจะเอาที่เอาแรงที่ไหนไปหาข่าวอ่ะ ออกแบบกฎหมายมาอย่างนั้นนะครับกกตในฐานะผู้ดำเนินการตามกฎหมายก็ว่ากันไปงานวิจัยก็บอกว่าไม่คุ้มทุนครับพี่วีก็ฝากทางอาจารย์นะครับอยู่ในสภาครับ นะครับทางสวก็ทำงานวิจัยศึกษาแล้วครับมันไม่คุ้ม ทาง ไปจ้างอาจารย์มหาลัยทำวิจัยครับก็บอกว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งไม่คุ้มกับการลงทุน แต่ก่อนเรามีกกตจังหวัด ยี่สิบเก้า กันยา สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับผมมีโอกาสติดตามคณะกกตชุดก่อนไปที่สภานะครับเราเสนอร่างกฎหมายไปให้มีกกตจังหวัดแต่ไม่ให้กกตจังหวัดมายุ่งกับสำนวนครับพี่วีครับเพราะมันยุ่งกับสำนวนตั้งแต่จังหวัดจบครับ เพราะอะไรครับกกตจังหวัดเราก็เป็นคนในพื้นที่แน่นอนครับระบบอุปถัมภ์กับสังคมไทยมันแยกกันไม่ออกหรอกครับถ้าท่านไม่ถ้ากกตจังหวัดทำหน้าที่ไม่สุจริตมาตั้งแต่ต้นครับสำนวนก็ขาวทั้งหมดอาจารย์ ใช่ไหมครับเพราะมันถูกปกปิดไว้ตั้งแต่ต้นทางครับหรือถ้าจะช่วยใครถ้าจะลงใครทั้งนั่นมาตั้งแต่จังหวัดจบหมดครับก็มาเปลี่ยนเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งครับก็อย่างที่ท่านเห็นแหละครับ นะฮะ กกตเขตนะครับอันนี้ก็คือคนที่มาดำเนินการเลือกตั้งนะครับรวมทั้งพนักงานกกตนะครับอันนี้ฝั่งกรรมการนะครับสองครับเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งได้แก่ใครบ้างกปนกรรมการนับคะแนนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอันนี้อยู่ที่หน่วยที่จะบริการพี่น้องประชาชนซึ่งอันนี้ก็คืออาศัยภาคประชาชนเข้ามาช่วยเหลือนะครับ สามครับผู้สมัครรับเลือกตั้งครับท่านทั้งหลายอยู่ในห้องนี้นะครับเชื่อว่าระฆังเคาะเมื่อไหร่ครับเอาแล้วเริ่มเสียสตังค์แล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่ไปจ่ายซื้อเสียงครับค่าสมัครครับท่านครับนะด้วยความเคารพครับส่วนตัวผมถือว่าผู้สมัครเนี่ยเป็นผู้เสียสละครับอาจารย์เพราะอะไรครับ วันแรกที่ท่านไปสมัครก่อนที่ไปสมัครครับใบรับรองแพทย์ท่านจ่ายตังค์หรือเปล่าครับ จ่าย หลายคนอาจจะมีคำถามว่าใบรับรองแพทย์เป็นใบรับรองแพทย์โรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชน ขอให้หมอเขามีใบอนุญาตครับออกได้หมดครับใบรับรองแพทย์ นะครับ ผมถือว่าท่านผู้สมัครเนี่ยเป็นผู้เสียสละเพราะท่านเสียสละความสุขส่วนตัวเสียสละทรัพย์ส่วนตัวที่จะอาสาเข้าไปทำงานให้พี่น้องประชาชนครับแต่เมื่อได้รับเลือกตั้งแล้วสิ่งที่ผมกราบเรียนว่าเป็นผู้เสียสละครับหลายคนครับไม่ใช่ทุกคนกลายเป็นโจรสลัดครับ <laughs> ปล้นครับอาจารย์ปล้นอะไรปล้นงบครับอันนี้ก็มีอยู่จริงนะฮะก็มีอยู่จริง แต่บุคคลสำคัญครับท่านครับคือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนี่แหละครับกำปั้นหนักที่สุดที่ผมกราบเรียนท่านว่า ทำยังไงก็ได้ให้บัตรในหีบบัตรเป็นของท่านน่ะ กาลงคะแนนให้ท่านท่านชนะเลือกตั้งแน่นอนแต่ตราบใดถ้าบัตรในหีบเลือกตั้งไม่กาลงให้ท่านท่านไม่มีทางชนะ แต่กลยุทธ์ก่อนที่จะให้เขากาคะแนนให้ท่านอาจารย์มโนได้นำเรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในกระบวนการตัดสินใจ ระดับแรกครับเขาเรียกอัตตาธิปไตยอามิสสินจ้างหรือเกิดจูงใจ ยังมีเยอะอยู่ กราบเรียนว่ายังมีเยอะอยู่นะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนทางบ้านผมนะครับไม่ได้ดูถูกคนอีสานครับแต่คนอีสานเรื่องบาปบุญคุณโทษเขาถือครับ แต่ทุกวันนี้คนอีสานก็เริ่มฉลาดครับเช่นการเลือกตั้งท้องถิ่นมันสมัครกันแข่งกันสองเบอร์ครับพี่วีครับ มึงแจกมาสองฝั่งกูรับสองฝั่งเลยแล้วในบ้านทำไงมีบ้านสี่สี่เสียงครับแบ่งคนละสองครับ เขาไม่ได้กลัวบาปบุญคุณโทษมึงแจกมานะครับสองฝั่งกูรับสองฝั่งเลยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในบ้านสี่คนก็แบ่งกันสองสองฝั่งครับไอ้ฝั่งนี้ก็ให้สองเสียงฝั่งนี้ก็ให้เสียงเสียงเขาบอกไม่บาปครับโดยเท่าเทียมกันเขาบอกอย่างนี้ <laughs> นะครับชาวบ้านชาวบ้านทุกวันการเลือกตั้งท้องถิ่นน่ากลัวครับท่านครับนะฮะ สองครับตัดสินใจแบบโลกาธิปไตยตามกระแสฝั่งไหนไปฝั่งไหนดีฝั่งไหนอย่างโน้นอย่างนี้ไปด้วย ไม่ดูถูกพี่น้องทางภาคเหนือผมมีโอกาสลงเดินทางไปสอบสวนนะครับป้าเอ้ยบ้านเราเป็นยังไงก็แล้วแต่พ่อหลวงครับพี่วีทางเหนือนะครับพ่อหลวงคือใครครับคือกำนันผู้ใหญ่บ้านยังมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกวันนี้ผมลงพื้นที่ก็เป็นเช่นนั้นอยู่ครับ ก็เป็นเช่นนั้นครับนะฮะแต่สิ่งที่กกตต้องการครับท่านครับตัดตัดสินใจบนหลักธรรมาธิปไตยบนความจริงความถูกต้องความดีงามก็คือว่าเราจะเลือกใครเป็นตัวแทนเราทำไมต้องไปรับเงินรับทองเขาใช่ไหมครับเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่แทนเรานะครับอย่าไปโทษนักการเมืองอย่าไปโทษสสโทษคนเลือกครับ เลือกเช่นไรก็ได้คนเช่นนั้นนะครับนะของท่าน ของท่านอุทัยพิมพ์ใจชนท่านพูดไว้นะครับจะดูผู้แทนต้องไปดูประชาชนเพราะประชาชนเป็นคนเลือก นะ แล้วก็สุดท้ายครับข้าราชการและส่วนราชการต่างๆเห็นไหมฮะนี่แหละครับ หากคนใดคนหนึ่งในจำนวนนี้ง่อยเปี้ยเสียขา นะครับบกพร่องต่อหน้าที่ท่านจำได้ไหมครับครั้งหนึ่งที่กกตมาจัดการเลือกตั้งและถูกศาลพิพากษาถึงศาลฎีกาและจำคุกท่านละสองปีครับท่านครับเป็นกรรมการก็มีสิทธิ์ติดคุกได้ถ้าทำหน้าที่ไม่สุจริต นะครับถ้าทำหน้าที่ไม่สุจริตนะครับ กฎหมายที่ให้กกตมีหน้าที่และอำนาจนะครับมีไม่กี่ฉบับห้าหกฉบับเท่านั้นเองนะครับกฎหมายการเลือกตั้งสส กฎหมายการเลือกมาสวกฎหมายว่าด้วยกกตกฎหมายว่าด้วยพรรคกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับและกฎหมายประชามติเท่านี้แหละครับเจ็ดกับรัฐธรรมนูญ แต่ปัญหามันเยอะเพราะอะไรครับเป็นกฎหมายที่ใช้ในกลั่นกรองคนเข้าไปใช้อำนาจแทนพี่น้องประชาชนครับ นะฮะ พี่วีตอนเราเป็นตำรวจกฎหมายกี่ร้อยฉบับครับพี่ครับพรบที่มีโทษทางอาญาเราสอบสวนได้หมดนะครับบางทีว่าเขาจับมายังไม่รู้เลยว่ามีกฎหมายเราต้องไปซื้อหนังสือกฎหมายมาอ่านนะครับกฎหมายกกตเท่านี้นะครับอยู่มายี่สิบสองปีครับกราบเรียนท่านครับปัญหาทุกครั้ง นะฮะในช่วงหาเสียงท่านก็ว่ากันไปนะครับ พอสิบห้านาฬิกาปั๊บเริ่มนับคะแนนเริ่มเห็นผลเหงื่อเริ่มออกหน้าผากแล้วครับฝั่งที่คะแนนตามนะฮะเอาละ นะครับยี่สิบสี่มีนาสองพันห้าร้อยสิบสองใช่ไหมครับตอนนั้นแถลงข่าวเอ้ยผมไม่มีเครื่องคิดเลขก็เป็นประเด็นวันบัตรเขย่งผมก็นั่งแถลงข่าวอยู่กับท่านรองเลขารองกิจ กับท่านรองกิติพงศ์ตอนนั้นเป็นผอสำนักด้วยกันนะท่านนะบัตรเขย่งเนี่ยกกตไม่มีโอกาสชี้แจงท่านครับมันเกิดขึ้นได้แค่กรรมการประจำหน่วยฉีกบัตรสองใบติดกัน ก็เกิดขึ้น นะครับแต่ในระยะหลังๆท่านฮะ ดีขึ้นนะครับให้กปนกปนก็คือชาวบ้านพี่วีในพื้นที่นะครับโอกาสผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับบัตรเขย่ง นะครับบัตรเขย่งก็คือคนกับบัตรไม่ตรงกันเท่านั้นเองแต่ภาพใหญ่มันส่งผลหรือเปล่าในอดีตตอนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผมเคยถามประธานเขต ตอนสมัยนับรวมครับพี่วีครับเอาบัตรมาเทรวมกันเนี่ยนับรวมบอกว่าจะป้องกันการซื้อเสียงไม่มีทางท่านครับการซื้อเสียงมันอยู่ที่จิตสำนึกของคน นะฮะเอาบัตรมานับรวมกันผมก็ถามท่านประธานเขตเอ้ยท่านครับ แล้วท่านทราบได้ยังไงว่าบัตรกับเอกสารมันตรงกันเขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจเอกสารเลยครับตอนปีสี่สี่ท่านอาจารย์เขาบอกว่ามึงกองแค่ไหนกูก็นับแค่นั้นน่ะ ถ้าจะไปนับ เอาเอกสารมาตรวจเอามารวมกันก่อนแล้วถ้าไม่ตรงกับบัตรครับอันนั้นยิ่งหนักครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่บัตรกับคนครับมีโอกาสเขย่งกันได้แต่มันส่งผลต่อภาพใหญ่หรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง นะครับกรณีผมมองกรณีสุจริตนะครับผมมองกรณีสุจริต หน้าที่และอำนาจกกตท่านครับ จะจะไปเร็วๆนะครับ จัดหรือดำเนินการจัดการเลือกตั้งสสการเลือกสวการเลือกท้องถิ่นนะครับการออกเสียงประชามติควบคุมดูแลมีอำนาจในการสืบสวนหรือไต่สวนนะครับ ถ้าผลการสืบสวนหรือไต่สวนนะครับ การกระทำเหตุสงสัยว่าการเลือกตั้งหรือการเลือกไม่สุจริตนะครับก็มีอำนาจสั่งระงับยับยั้งสั่งเลือกตั้งใหม่นะครับแต่ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับระงับการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครครับท่านครับอันนี้ยกตัวอย่างของเชียงใหม่ คดีก็ยังไม่จบนะครับหลังจากที่ท่านไปชนะที่ศาล <coughs> ฎีกายกยกคำร้องของกกต นะครับก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ฮะมันมีเคสเปรียบเทียบ กับสมุทรปราการ สมุทรปราการก็คือตัวแทนไปนะครับใส่ซองผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นงานศพแล้วเขียนหน้าซองเหมือนกัน ศาลฎีกาให้ใบเหลือง แต่ของเชียงใหม่ ให้เหมือนกันนะครับแต่องค์ประกอบนะครับกกตมองว่าเป็นการให้เพื่อจูงใจแต่ศาลมองว่าไม่ใช่ให้เพื่อจูงใจแค่นั้นเองครับมีการให้เหมือนกัน นะครับก็สุดแท้แต่เนาะสุดท้ายกกตก็ถูกฟ้องอยู่ต้องรับผิดชอบเจ็ดสิบล้านบอกนี้ก็คงสู้กันยันศาลฎีกา นะครับ สั่งระงับสิทธิ์ก็คือใบส้มนี่ครับไว้เป็นการชั่วคราวระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีผมเองในฐานะอยู่กกตได้รับมอบหมายตอนเลือกสวครับใบส้มแรกของประเทศเกิดเพราะผมตอนเลือกสวนะครับระงับ